ครับวันนี้อยู่กับผมวัดสิน QDHouse นะครับที่แบบบ้าน Muji แบบนี้ หลังนี้เป็น Platinum หลังแรกที่เสร็จนะครับแบบเสร็จจริงๆที่เราตั้งชื่อ Class ว่า Platinum เนี่ยอันนี้เป็นหลังแรกนะเดี๋ยวจะพาไปชมว่ามันแตกต่างจาก Gold แล้วก็ Silver ยังไงนะครับเริ่มต้นจากจุดแรกภายในบ้านก่อนเลยนะครับ เข้ามาในบ้านนะครับก็จะสังเกตเห็นพื้นบ้านนะครับที่เป็นพื้น เอส พี ซี มาให้เลยตั้งแต่แรกนะครับปกติก็จะเป็นแกรนิโต้ หกสิบคูณหกสิบ แบบนี้ นะครับแต่อันนี้ก็เป็น เอส พี ซี ก็นุ่มเท้านะครับเดินสบายมากยิ่งขึ้นนะครับพรีเมียมแต่งบ้านแล้วบ้านจะสวยขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนเวลาใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าไปมันก็ match ไปหมดนะ โซฟาแบบอะไรแบบไม่ต้องแพงแหละเพราะพื้นมันสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดินนุ่มเท้า safety ค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่สองต้องบอกว่าแบบบ้านตัวนี้เป็นแบบบ้าน Muji ปกตินะครับที่เราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลนไม่ได้อะไรเลยนะครับ ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ครัวมาตรฐานนะครับที่เรา มีมาให้ตั้งแต่แรกไม่ได้แบบว่าปรับแบบอะไรนะครับตัวนี้ที่แตกต่างจาก Gold แล้วก็ Silver นะครับก็คือตัวนี้ top ที่เป็นหินแท้มาให้ตั้งแต่แรกนะครับเกือบเกือบหนาเกือบสองเซนนะครับ ก็ทำให้มันไม่มีรอยต่อที่เยอะนะครับ เวลาเก็บงานเวลาอะไรมันสวยกว่ากันนะครับเพื่อนนี่ หน้าบานให้เป็นหน้าบานเหมือนตัวโกนะครับก็คือหน้าบานลามิเนตแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็น Platinum จะให้ตู้มาให้เลยแบบนี้นะครับใส่ตู้มาให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องเพิ่มเงิน นะครับส่วนต่อไปนะครับเป็นประตู นะครับก็คือได้ประตูที่เป็นหน้าบานเดียวกับตรงนู้นเลย match กันสวยมากนะครับ นะถ้าเพื่อนสังเกตนะ แล้วก็ได้มือจับแบบนี้วงกบได้เป็น subframe เหมือนเดิมแต่ว่าได้เป็น subframe ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มันดูแบบออฟเซ็ตมันดูลึกดูดีขึ้นมานะครับดูยิ่งใหญ่ นะครับ ต่อไปเข้ามาดูที่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเราก็ปู เอส พี ซี ให้ด้วยนะครับได้พื้นนิ่มๆทั้งหลังไปเลยนะครับหลังนี้เราแต่งเฟอร์นิเจอร์มาให้ดูพอสมควรนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ลายไม้แบบนี้ นี่ อันนี้อันนี้เป็นคอลเลกชันเดียวกับสีขาวนะครับที่เราเคยใส่บ้าน ให้ลูกค้าไปหลายๆหลังนะครับเขามีสีนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นบานสลับแบบนี้นะครับ นี่เป็นบานสลับปิดเปิดไม่เกะกะนะครับ ส่วนต่อไปเป็นห้องน้ำนะครับที่แตกต่าง นี่นะครับ ถ้าเพื่อนมองแบบผ่านๆก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับแต่จริงไม่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเริ่มต้นจากส่วนนี้ เริ่มต้นจากงานปูกระเบื้องนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากงานปูกระเบื้องนะถ้าเป็น Platinum นะครับเราจะปูกระเบื้องตรงนี้ปกติจะปูแค่ shower นะครับแผงเดียวแต่อันเนี้ยเราปูสุดเลยมายันหลังกระจกเลยนะครับเห็นไหม ผมมาถึงหลังกระจกนะครับ สุขภัณฑ์ได้อเมริกันเหมือนกันแต่เป็นตัวที่ไม่ได้เว้าเข้าไปนะครับเป็นตัวเรียบนะครับตัวนี้นั่งสบายมากนะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่ดีกว่าตัวนั้นนะครับ ราคาก็แพงกว่าด้วยสองเท่าบวกๆนะครับ แล้วก็ อ่างได้เป็นอเมริกันเลยก๊อกก็อเมริกันนะครับถ้าเพื่อนติดตามเรามาตั้งแต่เมื่อก่อนนะครับที่เราเปิดช่องใหม่ๆก็จะมี SenseNature เจ็ดท่านเพื่อนนะครับติดตามเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับก็จะเจอ SenseNature เจ็ดเนาะที่ได้วัสดุประมาณนี้นะครับตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับก็คือมาที่ SenseNature ทุก SenseNature ที่เป็น Class Platinum นะครับ แล้วก็เนี่ย top ตรงนี้ก็ได้เป็น top หินด้วยนะครับ detail เล็กน้อยๆนะครับ และที่สำคัญก็คือไฟหลังกระจกนะไฟหลังกระจกยังไง นี่ถ้าเกิดว่าเราปิด ปุ๊บนะครับแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยกลางคืนเนี่ยบอกตรงว่าไฟหลังกระจกนะครับบวกไฟตรงนี้นะอยู่ตรง shower เนี่ยแค่สองจุดเนี่ยห้องน้ำสว่างเลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยผมจะมาลองมาถ่าย TikTok ให้นะว่ามันสว่างจริงไหมนะแล้วก็มีไฟโซนนี้อีกโซนหนึ่ง ปุ๊บนี่สว่างสวยงามมากนะครับอันนี้แค่ห้องน้ำเลยใช้เวลาหลายนาทีเลยนะครับแล้วก็ปลั๊กในห้องน้ำก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับนี่ มีมาให้เลยนะครับจะเล่น iPad ชาร์จแบตในห้องน้ำก็จัดไปนะครับ เนี่ยส่วนสำคัญนะครับ ของบ้านแบบ Platinum นะครับแล้วก็ส่วนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับคือเราหลักๆคือเราเปลี่ยนวัสดุนะครับ นี่ห้องนี้เราก็แต่งมาให้แล้วนะครับ ห้องน้ำห้องที่สองมี rain shower ให้แบบนี้นะครับมีเอาง่ายๆคือมี rain shower ให้ทั้งสองห้องนะครับ ปูกระเบื้องปูเต็มนะครับ ก็ข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับวันนี้เราจะตัวนี้เราจะไม่ห่วงวัสดุเลยบอกตรงนะครับว่าเราไม่ห่วงเลย เพราะว่าอยากให้ได้บ้านที่มัน Platinum จริงๆนะครับเพื่อนๆนึกถึง feel การที่เราแบ่งคลาสเนี่ยเพื่อนๆนึกถึง feel ที่เราซื้อรถนะครับสมมุติว่าเราซื้อรถอ่าโตโยต้าเหมือนกัน มันก็จะมีรุ่นแต่ละรุ่นใช่ไหมตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อปอันนี้ feel feel เดียวกันเลยนะครับก็คือเรา แบ่งให้เป็นบ้านเหมือนกันเป็น Muji เหมือนกันแต่ว่าวัสดุภายในต่างกันก็คล้ายๆกับที่รถเขา ตัวท็อปเนี่ยมีอะไรแปลกๆเข้ามาที่ใครที่อยากได้ความเป็นท็อปก็ต้องซื้อตัวนั้นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าทางบริษัทเขาวาง position ของบ้านเนี้ยมาให้มันหรูยิ่งขึ้นเหมาะสมสำหรับคนที่ ชอบแต่งบ้านหรือว่าอยู่บ้านนานๆนะครับและอยากให้มันมีวัสดุที่ดีตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่ต้องไปแต่งทีหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาชมด้านนอกแวบๆนะครับ นี่ ด้านนอกนะครับก็ให้เป็นงานหินมาเหมือนกันนั้นเพื่อนดูได้ top หินเลย เพราะนั้นได้ top หินในนอกเลยนะครับส่วนที่เป็น เอ่อแกรนิโต้ดำอะตัวบางๆอะครับ แล้วมันมีต้องใช้อะก็คือเราเปลี่ยนเป็นหินให้ทั้งหมดนะครับ หลักๆก็จะมีเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์นอกแล้วก็ห้องน้ำนะครับที่ได้เป็น top หิน นะครับส่วนอื่นๆเหมือนเดิมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดนอกบ้านนะครับโซนซักล้างอะไรมีมาให้เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ นี่ สวยงามเลยนะ ผมว่ามันสวยยิ่งขึ้นนะครับเพื่อน สวยขึ้นเยอะเลยตั้งแต่พื้นแล้วเนี่ย เวลาเรา เดินในบ้านเนี่ยมันก็จะ นุ่มเท้าสบายเท้ามากๆนะครับ เนี่ยได้ feel ไหม <laughs> นี่ประตูก็จะค่อนข้างสวยเลยนะครับ พยายามไปหาวัสดุให้มันเป็นวัสดุที่ matching กันนะครับเราจะไม่ใช้ material ที่มันปนๆกัน หลายๆแบบจนทำให้มันไม่สวยนะครับอันนี้คือเราค่อนข้างที่จะ คัดวัสดุมากๆนะครับ นี่ และนี่คือ บ้าน Platinum นะครับ Class Platinum ที่ทาง QDHouse ทำขึ้นมาเพิ่มสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความพรีเมียมความ luxury นะครับและเร็วๆนี้ก็อาจจะมี ขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ luxury กว่านี้อีกนะครับแล้วก็จะเป็นบ้านที่เป็นเขาเรียกว่า European นะครับเป็นแนว European นะ ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้โพสต์ไปแล้วเนาะมันก็จะเป็นในส่วนของบ้านที่ มีบัวมาตกแต่งขาวๆให้ดูเหมือนสไตล์ยุโรปมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากเพื่อนนะครับกดติดตามพวกเรานะครับเพื่อเสพผลงานเราไปเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนนะครับต้องการบ้านที่ luxury หรูหรานะครับแล้วก็ได้วัสดุดีแบบนี้นะครับสามารถทักมาถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจากผมได้นะครับที่เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับก่อนจะจบคลิปก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ